สวัสดีค่ะ วันนี้อูจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ การข้อมูลการย้ายข้าราชการ ถ้าเกิด อูพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้อูอธิบายแบบความเข้าใจของตัวเองเลยนะใน กับเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเองทำเรื่องย้ายมานะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ย ตอนนั้นอูยังไม่รู้เลยนะว่าอะไรคือการย้ายโยกย้ายสลับโอนตำแหน่งทิ้งเลขนะคะ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการย้ายแบบที่1ก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือการสลับตัวนะคะ ก็คือการหาคู่ การหาคู่เนี่ยเราสามารถไปโพสต์นะคะ ในเพจ Facebook ของ ข้าราชการได้เลยที่อาชีพของเราเนาะ แล้วก็เข้าไปในเพจ Facebook นั้น แล้วก็ แจ้งไปเลยว่าเราอยู่จังหวัดนี้นะ เราต้องการย้ายเนี่ย อูขอยกตัวอย่างนะ ตอนนั้นอูทำงานอยู่สมุทรปราการนะทุกคน อูต้องการย้ายมาที่ระยอง อูก็ไปโพสต์ เกี่ยวกับแบบว่ามีใครอยู่ระยองแล้วอยากสลับมาที่สมุทรปราการไหม ทั้งหมดเลยเนี่ย อูโพสต์ไปประมาณ1ปีครึ่งเกือบ1ประมาณเกือบปีครึ่งเลยนะทุกคนไม่มีคู่เลย เพราะว่า มันหาคู่ไม่ได้ ถ้าเกิดเราหาคู่ได้เนี่ยเป็นเรื่องโชคดีมากนะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยมีแบบใครหาคู่ไม่ได้นะ บางคนมี แล้วอันนี้คืออูท้อเลย คือไปเห็นรุ่นพี่ตัวเองนะคะ ไปเห็นรุ่นพี่ตัวเองที่ไปโพสใน เพจ Facebook นั้นนะ ประมาณ <laughs> ผ่านไป10ปีอะทุกคนยังหาคู่ไม่ได้เนอะ ก็เลยอันนี้มันน่าจะยากแหละ สำหรับเราเราหาคู่ไม่ได้นะคะ 2นะคะ การย้ายแบบ ไปเอาเลขปลายทางนะคะทุกคน คือเราเป็นข้าราชการเนี่ย เราจะมี รหัสนะคะ รหัสเลข ข้าราชการของเราอยู่แล้ว เราจะถือรหัสเลขนั้นไว้นะคะ ส่วนการบอกว่าย้ายไปเอาเลขปลายทาง ก็คือ ตอนนั้นอูทำงานสมุทรปราการนะคะ ก็พยายามหาเลขปลายทาง หาเลขปลายทาง อูก็หาเลขปลายทางที่จังหวัดระยองนะคะ ถ้าจังหวัดระยองเนี่ยเขามีเลขว่างนะคะ เขามีเลขว่างเนี่ย เราติดต่อไป เราสามารถ ไปติดต่อนะคะ เพื่อไปเอาเลขนี้ ที่เขาทิ้งเลขไว้ เลขว่างเนี่ยก็มาจาก1นะคะ มีคนในจังหวัดระยองหรือว่าในที่ทำงานนั้นมีคนลาออกไปนะคะ เลขเขาก็จะว่าง เลขเขาจะว่างอยู่ แต่น้อยนะคะ ทุกคนที่เขาจะบอกข้อมูลเรานะคะ ว่าเขามีเลขว่างนะ ทีเนี้ยเราไปเอาเลขว่างที่จังหวัดระยองใช่ไหมคะ แต่ว่า ต้นทางเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ปล่อยนะคะ ก็คือ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะไปได้ก็คือ1เลข ปลายทางเนี่ยต้องว่างนะคะ เราไปเอาเลขเขา แต่ต้นทางเราก็ต้องปล่อยเหมือนกัน แต่ถ้าต้น ปลายทางว่าเลขว่าง แต่ต้นทางไม่ปล่อยนะคะ เราก็ไปไม่ได้นะคะ ส่วนที่ทำงานเดิมเนี่ยที่ คือตอนนั้นอูหาเลขว่างได้เยอะมากนะคะทุกคนประมาณ 1-2 2 เลขเลย ตอนนั้นก็คือไม่ซีเรียสแล้วว่าที่ทำงานจะไกลบ้านไหมก็คือขอให้ได้ย้ายได้ก่อน สรุปแล้วก็คือต้นทางไม่ปล่อยนะคะทุกคนแต่อูก็เข้าใจต้นทางนะถ้าเกิดเขาปล่อยเราเขาก็จะไม่มีคนทำงานแล้วเขาก็ต้องคืนเลขเข้าไปที่กระทรวงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อูก็ตัดช้อยนี้ไป2นะคะเอ้ย3นะคะทุกคนก็คือไปขอย้ายแบบช่วยราชการนะคะแต่อันนี้อูก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลนะคะว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะคะก็คือเขารุ่นพี่เขาก็แนะนำมานะคะว่า ทำเกี่ยวกับไปขอช่วยราชการนะคะก็คือ ต้นทาง ต้นทางเราเนี่ยเขาต้องปล่อยเราก่อนนะคะปล่อยเราแล้วก็อาจจะไปช่วยราชการเนี่ย ประมาณเต็มที่ของเขาเลยคือ3ปีแต่ในระหว่าง3ปีเนี่ย ปลายทางเขาอาจจะหาเลขว่างให้เรานะคะแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่เคยนะคะยังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้นะว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะคะส่วนอันนี้คือสุดท้ายเลย ถ้าเกิด3อย่างนี้ไม่ได้นะคะโหดสุดก็คือลาออกนะคะทุกคนเราไม่ได้ลาออกเพื่อประชดใครนะคะแต่ว่าในเมื่อมันทำยากนะคะมันไม่ได้เราก็ตัดสินใจลาออกนะคะก็คือของอูเนี่ยทำวิธีสุดท้ายนะทุกคนก็คือเราลองแล้วว่าลองหาคู่หาคู่แล้วมันไม่ได้นะทุกคนลองเลขปลายทางเลขปลายทางเนี่ยหาได้แต่ว่าต้นทางเนี่ยเขาไม่ปล่อยนะคะ แต่ถ้าที่ทำงานของใครนะคะถ้าเกิดต้นทางเนี่ย ปล่อยเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะทุกคนคือต้นทางปล่อยก็คือไปหาเลขว่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย้ายได้สูงนะคะของอูเนี่ยลองทั้ง2วิธีแล้วส่วนวิธีที่3เนี่ยอูไม่สามารถนะคะเพราะว่าเราก็ ไม่รู้ว่าการไปช่วยราชการเนี่ยเราต้องทำเรื่องหรือเขียนหนังสือหรือต้องติดต่อแบบไหนนะคะแล้วก็เราก็ไม่รู้จักใครด้วยเนาะ ตอนนั้นอูก็เลยตัดสินใจนะคะทุกคนว่าจะไปเริ่มต้นใหม่เนาะอูก็เลยตัดสินใจลาออกจากข้าราชการเนาะเราตอนนั้นอายุราชการเราประมาณนะคะประมาณ2จะ3ปีนะคะอูก็เลยตัดสินใจลาออกตอนนั้นก็คือ ก็คือจะบอกว่าไม่เสียดายก็ไม่ใช่นะคะทุกคนเพราะว่าเราเสียดายเงินเดือนนะคะเราเสียดายเงินเดือนแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเริ่มต้นใหม่เราจะต้องสตาร์ทเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 ใหม่เลยแล้วก็ค่อยๆแบบ โดนเก็บหอมรอมริบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอูก็เลย ในเมื่อเราลองเขียนเรื่องย้ายอะไรเงี้ยเราลองแบบฟังใจตัวเองลึกๆจริงๆซิว่าถ้าเรา ตอนแรกเรามาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรแบบติดตัวมานะคะเราไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วก็เราอยากมีครอบครัวนะคะเราอยากสร้างครอบครัวเนาะเราอยากมาอยู่กับ ครอบครัวของเราเราก็เลยตัดสินใจนะคะออก ลาออกมานะคะแต่ของอูแบบโชคดีมากนะทุกคนตอนนั้นนะอูลาออกมาแล้วก็ แจ้งพี่ทำงานที่ใหม่ตอนมาสอบสัมภาษณ์นะคะว่าคือที่มาเนี่ยไม่ได้หวังตำแหน่งข้าราชการหรือว่าให้พี่เขาบรรจุให้นะคะแต่ว่าเรามาเพื่อครอบครัวจริงๆเราเพราะว่าตอนนั้นเรากว่าเราจะย้ายมาได้แล้วตอนนั้นมันติดปัญหาโควิดนะทุกคนมันก็มาไม่ได้ประมาณตอนนั้นที่เขาปิดจังหวัดเนี่ยก็ไม่ทราบนะว่าจำไม่ได้แล้วประมาณ2เดือน3เดือนนะคะเราก็มาไม่ได้ในการที่จะมาที่นี่เราก็ต้องแบบ ทำงานหนักนะคะเพื่อที่จะมีวันหยุดแล้วก็เพื่อที่จะมาเราเป็นแบบนั้นมาทั้งหมด7ปีเราก็เลยไม่ไหวแล้วนะคะก็เลยเลือกตัวเองเลยก็เลยลาออกมาตอนลาออกมาก็อย่างที่อูแจ้งไปนะคะก็ไม่แจ้งพี่เขาไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ข้าราชการคืนเนี่ยก็ไม่กดดันแล้วก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าที่ทำงานใหม่คือน่ารักแล้วก็หัวหน้าน่ารักเพื่อนร่วมงานคือน่ารักมากนะทุกคน เราสัญญากับตัวเองไว้นะคะเราจากตอนนั้นอูยังไม่ได้ลาออกนะทุกคนเราให้คำมั่นสัญญากับตัวเองเลยว่าหนึ่งเลยเราจะต้องทำงานที่มันเป็นงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดทุกวันหยุดนะคะจะเลิกเสาร์ที่ต้องหยุดเป็นชีวิตของ คนทั่วไปที่เขาทำงานนะคะ ได้นอนกลางคืน มีเวลาว่างนะคะเรามีเวลาว่างให้กับตัวเองพัฒนาตัวเองมีความสุขในทุกๆวันในการทำงานแล้วเราก็ได้อย่างนั้นจริงๆทุกคนอูเชื่อเรื่องแรงดึงดูดไอ้กฎของแรงดึงดูดนะคะแล้วก็ เราคิดแบบนั้นทุกวันอูก็ทำเป็นกระดานมาเลยนะคะว่าเป้าหมายของพ.ศ. 2564เนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งในนั้นนะคะก็คือการได้ย้ายมาทำงานที่ระยองเนี่ยนะคะมีความสุขมากทุกคนพอตอนนั้นนะอูลาเข้าเรื่องของเรานะคะขออนุญาต พออูลาออกมาแล้วก็มาที่ใหม่นะคะคือพี่เขาทำงานประมาณ 1-2 เดือนพี่เขาก็แจ้งนะคะว่ามีเลขว่างนะก็เลยมีเลขว่างก็คือเขาก็คือ บรรจุข้าราชการคืนให้เรานะคะภายใน3เดือน บรรจุข้าราชการคืนก็คืออูก็ได้เงินเดือนก้อนเดิมนะทุกคนได้เงินเดือนก้อนเดิมแล้วก็เรามาเอาเลขใหม่นะคะที่ทำงานที่ใหม่ส่วน เอกสารที่ต้องนำมาอูจำไม่ได้นะทุกคนตอนนั้นอ่ะพี่เขาให้อูกลับไปเอากพ.7นะคะแล้วก็ใบรับรองความประพฤติไปยื่นก็คือ1ก็คือต่ออายุราชการเดิม2ได้เงินเดือนก้อนเก่านะคะเท่ากับไม่เสียอะไรเลยนะทุกคนเผื่อ คลิปของอูนะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆนะคะที่ตัดสินใจออกจากข้าราชการนะคะแล้วก็ยังลังเลอยู่นะคะว่า ออกมาแล้วอ่ะมันจะไปเริ่มต้นบรรจุใหม่หรือจะสามารถทำแบบอูได้ไหมแต่ของอูเนี่ยไม่แนะนำให้ทุกคนเสี่ยงนะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นที่อูออกมาอูก็คือยึดใจตัวเองเป็นหลักจริงๆไม่ได้คาดหวังเลยว่าตัวเองจะสามารถบรรจุข้าราชการกลับคืนนะคะ ตอนนั้นระเบียบเนี่ยรุ่นพี่แจ้งนะคะว่าถ้าเราสามารถบรรจุคืนได้ภายในประมาณ 1-2 ปีนะอูไม่มั่นใจเดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะเราจะสามารถนะคะคือต่ออายุราชการเดิมแล้วก็ได้เงินเดือนก้อนเดิมนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะอูหวังว่าไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะในการ พี่ๆน้องๆนะคะในการหาข้อมูลในการทำเรื่องโยกย้ายลาออกจากข้าราชการนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะในการโยกย้ายแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่กับครอบครัวนะคะสวัสดีค่ะ